เป็นอะไรคะ
ได้หนึ่ง
เลือก ได้เป็น1มาจากเลือกฟังก์ชันไหนมา
เลือกฟังก์ชันของ x ลบหนึ่ง
โอเคนะคะ ต้องเยี่ยมมากนะคะ ต่อไปค่ะ กุลนันท์ไปแล้วเนาะจิรพิญญาค่ะ จิรพิญญาข้อที่2ได้อะไรคะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ได้สองหรือเปล่าค่ะ
ฮัลโหลได้อะไรนะคะ
ได้สอง
ได้2ถูกต้องค่ะได้มาจากไหนเอ่ยเอาฟังก์ชัน
อ่า ใช้ฟังก์ชันข้างบนนะคะ
ข้างบนนะคะถูกต้องนะ-4คูณ2เนี่ยนะก็ได้ต่อไปค่ะชนัดดาข้อที่3ตอบว่าอะไรคะ
ไม่มีค่าค่ะ
ทำไมถึงตอบไม่มีค่าคะ
เพราะว่าฟังก์ชันซ้ายกับขวาไม่เท่ากัน
โอเคถูกต้องนะคะต่อไปค่ะชุติการค่ะข้อที่4ค่ะตอบว่าอะไรคะ
แป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
-1ค่ะ
ตอบว่า-1เพราะว่าอะไรคะ
ใช้อันข้างล่างค่ะ0 -1
นะคะเพราะว่าคำว่า x เข้าใกล้0ตอนนี้ของเราก็คือค่าน้อยกว่า2ใช่ไหมต้องอยู่ในช่วงที่ x น้อยกว่า2ตรงนี้นะคะก็ได้ออกมา0 -1ถูกต้องเยี่ยมมากนะคะต่อไปบุญชนกข้อที่5ค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
11ค่ะ
ถูกต้องนะคะมายังไงคะ
อันข้างบนนะคะ คือ x เข้าหา5มันเท่ากับเงื่อนไขอันข้างบนที่เป็น x มากกว่าหรือเท่ากับ2นะคะ
ถูกต้องนะคะx เข้าใกล้5เนี่ยนะมันก็จะไปตัวเงื่อนไขตัวบนแล้วหนูก็แทนค่าไปนะโอเคเยี่ยมนะคะแสดงว่านักเรียนทำได้กันสบายๆแล้วเปิดมาสอบได้เลยมั้งเรื่องนี้พร้อมเลยใช่ไหมคะ เมื่อกี้วัฒนานันท์ไปแล้วปาจารีค่ะ ปาจารี มาดูข้อนี้พร้อมกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ข้อที่1ได้อะไรเอ่ย
ว้าว แป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
ได้ศูนย์ค่ะ
ได้ศูนย์เพราะเราเลือกฟังก์ชันไหนมาคะ
ฟังก์ชันที่สองค่ะ
ถูกต้องนะคะ โอเค x เข้าใกล้ศูนย์ทางด้านขวานะ ต่อไปค่ะ ปาริตา ปาริตาพร้อมไหม พอได้ยังเอ่ย พอจะทันเพื่อนยังเอ่ย ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวปาริตาอาจจะยังปวดหัวอยู่ ไม่เป็นไรนะคะ ไปที่ปิยวันก่อนแล้วกันค่ะ ปิยวัน ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์
เออ
ครูคะปาริตา
ทางด้าน
ครับไปตาบอดครับ
ไม่มีเสียงค่ะ
อ๋อ ปาริตาไม่มีเสียง
ปาริตาพิมพ์มาในแชทค่ะ
โอ้ อ๋อ ไม่ งั้นหรือปาริตาจะพิมพ์คำตอบมาดีไหม ปาริตาพิมพ์คำตอบมาก็ได้ค่ะ ถ้าเสียงเข้ามาไม่ได้อะค่ะ ปาริตาตอบว่า ข้อนี้ตอบศูนย์ไหมคะ ถูกไหมคะเพื่อนๆ พัชวีว่าของเพื่อนถูกไหมคะ บ้าน
พัชวีบ้านไฟดับค่ะ
อ๋อ บ้านไฟดับ
ไม่ถูกครับ
<laughs> ท่านหัวหน้าคะ หัวหน้าคิดว่าไงคะ เห็นด้วยกับเพื่อนไหมคะ
คิดว่าถูกครับ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องนะคะ เก่งมากนะ แม้ว่าจะไม่สบายไป1วันตามมาทันเพื่อนใช้ได้ค่ะ เนื่องจากว่าเราเลือก x ที่เข้าใกล้ศูนย์ทางซ้าย ก็คือน้อยกว่าศูนย์นะคะ เลือกฟังก์ชันแรก นักเรียนก็ได้ตรงนี้ออกมาเป็นศูนย์ ต่อไปนะคะ ถัดจากปาริตา เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะ เป็น ปิยวันค่ะ ข้อนี้ตอบอะไรคะ ข้อ3อะค่ะ
แปดค่ะ ใช่ไหม แปดค่ะ
ลองดูนะ x เข้าใกล้ศูนย์นะคะ เราหาลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์
ศูนย์เหรอคะ
ศูนย์ค่ะ ถูกต้องนะคะ เพราะว่า x เข้าใกล้ศูนย์ทางซ้าย ค่าลิมิตตัวนี้ก็เป็นศูนย์ เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางขวา ค่าลิมิตก็เป็นศูนย์ ถูกไหม ค่ามันเท่ากันนะคะ ตัวนี้ก็เลยเป็นศูนย์ด้วย